ดาวพุธจะโคจรย้ายนะครับตั้งแต่วันที่5ถึง27นะครับกุมภาพันธ์นี้นะครับคนราศีกันย์ดาวพุธคือดาวประจำตัวของเราเองเลยนะฮะฉะนั้นครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งเรื่องดีๆนะฮะแล้วก็เรื่องที่ต้อง จับตาดูพิเศษนะครับเรื่องแรกเอาเรื่องดีๆก่อนนะฮะมันจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ มันจะมีช่องทางนะครับที่จะทำแล้วสำเร็จ มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมาหรือว่ามีคนมอบโอกาสให้ บางทีมีคนทาบทาม หรือวานให้ช่วยนะครับง่ายๆคือเหมือนกับติดต่อเรานี่แหละหรือใช้งานอะไรก็ตามนะฮะ สิ่งใดที่ทำได้นะครับเราทำไปนะครับเผื่อว่าเราจะเจอโอกาสใหม่ๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นหัวผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ เป็นช่วงขวบเดือนที่จะใช้งานเป็นพิเศษนะครับ และมักจะเจองานที่ ยากๆนะฮะงานไม่ง่ายนะครับ จากนี้ไป5ถึง27นะครับมันจะอยู่เข้าสู่ใน โหมดของอุปสรรคโหมดของการแก้ปัญหาโหมดของการเจรจาโหมดของการพูดคุยเรื่องสำคัญโหมดในเรื่องของการทำอะไรที่แบบค่อนข้างจะหนักใจนิดนึงนะฮะในช่วงนี้คือมันมีเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้หรือเรื่องที่เป็นภาระเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องโดนทำนะครับ แล้วเราก็ดันสามารถทำได้ดีเฉยนะครับ แปลว่า5ถึง27นี้นะครับเพื่อนๆเตรียมความพร้อมอย่างหนึ่งคือ จะโดนใช้งานบ่อยแน่ แล้วก็เป็นงานที่แก้ปัญหาและเป็นงานที่ค่อนข้างจะใช้ไอเดียปัญญาพอสมควร แล้วก็เป็นงานที่ คนอื่นเขาทำไม่ได้หรือคนอื่นเขา ทำไม่ไหวนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดนะฮะแต่มันปฏิเสธยากนะเพราะว่าคนที่สั่งงานหรือคนที่ใช้งานหรืองานที่เราต้องตัดสินใจไปเองเนี่ยนะครับมันเป็น เหมือนกับไฟบังคับนะฮะที่ต้องทำนะครับโอเคนะ นี่คือสิ่งที่เจอแน่ๆนะฮะ คือทางขรุขระนะครับสมมติว่าถ้าเราขับรถนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่5ถึง27มันก็ เข้าสู่ทางดินนะครับ มันก็จะ ทำเวลายากหน่อยนะครับแปลว่าผลงานแต่ละวันก็อาจจะช้าลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ เจอทางรถเลี้ยวคดเคี้ยวเยอะหน่อย ก็อาจจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เป็นพิเศษ แล้วก็ผลงานดีนะฮะ แล้วก็ผู้ใหญ่เมตตาอันนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็มีไอเดียปัญญาในการคิดทำอะไรใหม่ๆส่วนตัวนะฮะอาจจะอยากทดสอบทดลองเส้นทางใหม่ๆใน ขณะที่แบบขับรถทางลูกรังหรือขนเรียกว่าทางดินนะครับเป็นพิเศษนะฮะ ก็เนี่ยอารมณ์แบบนี้นะครับข้อดีนะฮะในช่วงนี้คือ จะได้เจอเส้นทางใหม่ๆนะครับในการทำงาน หรือมีคนรู้จักใหม่ๆเกิดขึ้น เรื่องต่อมาคือเราจะได้รู้ศักยภาพแล้วก็ฝีมือในการทำงานของเราว่าเก่งเป็นพิเศษนะฮะเด่นเลยนะฮะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าเรามีฝีมือนะครับคือแสงมันฉายมาที่เรา ดังนั้นเราก็เต็มที่กับงานนะ แล้วก็มีจริงๆใช่ช่วง ดังกล่าวเนี่ยนะครับดาวพุธมันจะสัมพันธ์กับดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์นะฮะมันเป็นตัวเสริมนะครับ ทำให้เมื่อไหร่ที่แบบมีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือเดือดร้อนนะฮะจะมีคนช่วย มีวิธีแก้มีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี แปลว่าอุปสรรคที่เราต้องเจออย่างนี้ไปหรือปัญหาที่ต้องถูกใช้งานหรือการริเริ่มสิ่งใหม่อะไรก็ตาม มันยังพอมีคนช่วย พอมีคนคอยดูแล support หรือคอยให้คำปรึกษานะฮะก็ถือว่าจังหวะดาวมันเด่นนะ ทีนี้ฮะมันมีเรื่องที่ต้องระวังขณะที่ดาวพุธย้ายรอบนี้นะฮะ5 ถึง 27 คือ 1 มิจฉาชีพ เรามิจฉาชีพนะฮะมันเข้ามานะฮะหรือคนหลอกลวงคนคดโกงนะครับ ข้อ 2 คนพูดอย่างทำอย่างนะฮะเพื่อนๆจะเจอพวก พูดอะไรแล้วไม่ทำตามที่พูดนะฮะพูดจากลิ้งกรอกนะฮะก็ต้องระวัง 3 เจอคนประเภทแบบ ซิกแซกหรือหาผลประโยชน์นะฮะอะไรก็ตามที่เราต้องทำเขาต้องทำร่วมกับใครนะฮะ มันจะมีเรื่องผลประโยชน์มาเต็มที่มากขึ้นนะครับ มันจะไม่แบบ ช่วยเพราะเป็นเพื่อนช่วยหน่อยเพราะเป็นคนรู้จักช่วยหน่อยเพราะเป็นญาติพี่น้องไหมฮะ ก็จะมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมด้วยนะครับหรือมีอะไรที่มันมากกว่า ความรู้จักกันเห็นนะฮะคือถ้าให้ใครช่วยเหลือมันต้องมีผลประโยชน์นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับ ช่วงนี้ระวังการถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับมันจะมีเหตุให้ถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะฮะแล้วก็ พูดไม่เป็นคำพูดนะฮะดาวพุธโคจรสู่ตำแหน่งอริในเรือนของดาวราหูนะฮะ เจอคนพูดอย่างทำอย่างนะครับแปลว่าถ้าใคร รับปากอะไรกับเราไว้นะครับ เขาจะไม่ทำตามที่พูดหรือมันมีโอกาสที่เขาจะ พูดคดเคี้ยวลดเลี้ยวไปมานะครับ ตกลงกันไว้แบบนี้เขาก็จะโอเคตกลงแต่ตกลงแค่ครึ่งเดียว ยังพูดไม่หมดคือเราจะเจอคนประเภท เหมือนกับกักกักข้อมูลฮะพวกนี้ต้องระวังเพื่อนพอนึกภาพออกนะ การที่จะคุยอะไรกันปุ๊บจะเจอคนที่มีเหลี่ยม เป็นพิเศษ จากนี้ไปนะครับแปลว่า เราตรงมาแต่เขา คดมานะฮะนี่คือสิ่งที่เธอต้องคุยเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆนานานะครับก็ เราจะได้รู้ว่าโอเคช่วงนั้นระวังเรื่องคนแล้วกัน ระวังเรื่องการรับปากแล้วกัน ระวังเรื่องของการคุยเจรจา มีอุปสรรคก่อนเสมอ แล้วค่อยเคลียร์แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดแล้วกันนะครับ จังหวะดาวมันมีดวงเกี่ยวข้องกับการงานนะที่ มันจะมีอุปสรรคเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เจอถ้ามีนัดหมาย ตกลงวันนี้วันนั้นเวลานี้เวลานั้น อยู่ก็เลื่อนหรืออยู่ก็ถูกเบรกนะครับ การนัดหมายค่อนจะคลาดเคลื่อนแล้วก็ มี เรื่องที่ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าบ่อยขึ้นเป็นพิเศษนะครับวันนี้คือเรื่องที่ต้องระวังนะเนี่ยฮะนี่คือกรณีที่ดาวพุธย้ายรอบนี้5 ถึง 27นะครับ อย่างน้อยเราจะเจอเรื่องราว ที่ดีแบบ เมื่อข้างต้น แล้วก็ที่ต้องระวังก็เนี่ยฮะที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ข้อดีคือช่วงนี้ ไอเดียปัญญานะฮะ มันจะตรงไปตรงมาไม่ได้นะครับถ้าจะคุยได้จะอะไรก็ตามมันต้องมีชั้นเชิงนะครับเป็นพิเศษหน่อยนะถ้าจะคุยแล้วจะวานให้ใครช่วยเหลือหรือจะเอ่ยปากให้เรื่องอะไรก็ตามก็ มี วาทศิลป์ในการพูดหน่อยนะฮะหรือมีเทคนิคหรือว่าอ่านเกมหลายๆชั้นหน่อยนะครับเพราะว่าจะเจอ ทั้งคนที่ คิด หาผลประโยชน์จากเรานะฮะคือเราเจอคนไม่ค่อยตรงไปตรงมาเยอะนะครับฉะนั้นเราก็ต้องอ่านเกมบ่อยๆนะฮะ อย่าเชื่อใจใครง่ายอย่าฟังใครแล้วเชื่อทันที เอามาคิดแล้วก็อย่ามอง โลกด้านสวยงามเยอะเกินนะฮะเพื่อนๆจะเจอคนที่ คิดหาผลประโยชน์จากเรานะฮะ ดีๆก็มีนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าช่วงนี้ต้องติดต่องานหรืออะไรก็ตามจะเจอคนที่แบบแสบๆเยอะหน่อยนะฮะนี่คือสิ่งที่เจอแต่เราจะรู้ทันเพราะว่า ราศีกันย์เก่งอยู่แล้วนะฮะในการคิดแล้วก็ในการอ่านเกมอ่านนิสัยใจคอคนนะครับ โอเคนะฮะนี่คือสิ่งที่เจอครับในช่วงที่ดาวพุธย้าย 5-27 กุมภาพันธ์นี้ครับโชคดีครับเป็นกำลังใจ ให้ทุกวันครับสวัสดีครับ